สวัสดีครับผมหน่อยมีศักดิ์นะครับ จะมาแนะนำเพื่อนๆสมาชิกกล้วยบานาน่าไทยแลนด์นะครับ วันนี้เราเรื่องง่ายๆเรื่องกล้วยนะครับ ก็คือการเพาะเมล็ด กล้วยเอธิโอเปียนะครับ เข้ามาซูมใกล้ๆครับช่างภาพเรานะฮะเราจะเป็นเมล็ดที่เพื่อนๆส่งมาจากต่างประเทศนะครับ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอ็ด นะฮะ ได้นะฮะสิบเอ็ดเรามาลุ้นพร้อมกันว่าจะมีทั้งหมดกี่เมล็ดนะครับ ที่จะมาเป็นต้นให้เราได้เชยชมกันนะฮะแล้วก็แจกให้กับสมาชิกเพื่อนๆนะครับ วันนี้หน่อยก็จะมาเตรียมอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระดาษ ชำระหรือกล่องพลาสติกนะฮะแล้วก็ขวดแก้วแล้วก็ สลิงนะครับวัด ตัวน้ำยาเร่งนะครับ แล้วก็ตัวน้ำยาฆ่าเชื้อราหรือไม่ให้เกิดเชื้อราในเมล็ดนะครับ เพราะว่าเวลาเมล็ดมาจากต่างประเทศเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันเป็นโรคอะไรมานะครับ เดี๋ยวมันแถมโรคมาให้เรานะฮะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบีกเกอร์ที่น้ำที่เราต้มมาน้ำร้อนต้มมา แล้วก็มาทิ้งไว้ระยะหนึ่งนะฮะให้มันอุ่นๆนะฮะเมล็ดเราที่มาถึงปุ๊บเนี่ยทำไมวันนี้เรามาถ่ายกลางแดดเพราะว่าเราได้มาปั๊บเราจะเอามาตากแดดไว้ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนะฮะให้ฆ่าเชื้อหน่อยๆนะฮะก่อนที่เราจะ มาใส่ที่ ขวดโหลนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะ เอาน้ำนะที่เราต้มอุ่นๆนะฮะประมาณสัก สองร้อยห้าสิบนะครับ นะฮะ มิลลิลิตร นะฮะใส่เข้าไปในนี่นะครับผม อ่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ ปุ๊บเราก็จะเอาสลิงนะฮะก็คือตัว นี่ฮะ มา เอาตัวน้ำยาเร่งรากก่อนนะครับน้ำยาเร่งรากก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะปุ๊บ ตัวนี้เอาแค่ ศูนย์ ครึ่งศูนย์จุดหนึ่งนะครับ ครับผมนี่ ปึ๊บอ่า นะฮะ นะฮะแล้วทีนี้ก็จะเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อรานะฮะก็เหมือนกันนะครับเราก็ มันมาจากต่างประเทศเราก็ไม่รู้ว่ามัน มีอะไรแถมมาให้เราไหม นะฮะ ใช้เยอะจนจะเหลือไม่ค่อยเยอะละตอนนี้อ่า ก็คล้ายกันครับผม เอาแค่ ครึ่งของ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผม ติ๊กอ่าฮะ ครับผม แล้วเราก็ คนให้เท่ากันนะครับผม ในส่วนของการแช่เมล็ดที่หน่อยทดสอบนะครับผม แล้วก็ปิดฝานะฮะ ไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย พวกนี้เราก็จะเป็นพวก คล้ายๆแบบธรรมชาติหมดนะครับ ไม่เป็นพิษต่อธรรมธรรมชาตินะครับ ในส่วนของไม่ว่าน้ำยาเรียกรากน้ำยา ฆ่าเชื้อรานะครับ ตัวนี้เราก็ คนเข้าที่ปุ๊บเราก็จะมาแช่เมล็ดเนี่ยไว้ประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะฮะ แล้วเราค่อยเอามาวางบนกระดาษชำระแล้วก็กล่องพลาสติกนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราเบื้องต้นเป็น step แรกนะฮะ เราก็จะเอา ตัวที่เมล็ดกล้วยเนี่ยทั้งหมด สิบเอ็ด เมล็ดนะฮะแช่ลงไปใน น้ำที่เราเตรียมไว้นะครับผม แล้วก็ทั้งหมด แปด ชั่วโมงถึง สิบ ชั่วโมงมาลุ้นกันครับ โอเค อ่าเอาทีละเม็ดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะฮะแปดชั่วโมง แล้วก็เดี๋ยว step ต่อไป เดี๋ยวหน่อยจะมาถ่ายเป็นขั้นตอนให้ แล้วก็ ฝากเพื่อนๆติดตามชมกันนะครับ ว่าพัฒนาการของการเพาะเมล็ดจะเป็นเช่นใด แล้วเราพบกันตอนต่อไป สวัสดีครับผม